สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ เพจ Pk พาเที่ยววันนี้ผมพาทุกท่านมาดูน้ำตกซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่จังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วตอนนี้ผมพาทุกท่านมาดูที่น้ำตกถ้ำพระสองนะครับ ซึ่งเป็น น้ำตกที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็เป็นน้ำตกธรรมชาติจริง ๆนะครับ ไหลออกมาจาก ปากท่อนะครับ แล้วทำให้เกิดความสวยงามแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูบรรยากาศในภาพรวมตรงนี้กันว่าเป็นยังไง แล้วก็ที่ไปที่มาของที่นี่เป็นยังไงนะครับ ไปครับ let's go
Let's go.
บริเวณนี้นะครับตั้งอยู่บ้านหนองนาแซงนะครับริมทางหลวงหมายเลขสองสี่สี่นะครับทางที่จะไป สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำใสนะครับที่จะเปิดภายในปีนี้นะครับปีหกแปดนี้นะครับเช่นดูไหมถนนนี่สวยงามมากเลยนะครับฝั่งนู้น นี่ตอนนี้ก็มีประชาชนนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ โอ้ระวังตกเด้อ <laughs> นี่ครับมาตกเสียงเสียงนี้ทะลุทะลุกับไมค์เลยนะครับนี่เห็นไหม เสียงแรงมากนะครับ นี่ นี่ครับก็คือ บรรยากาศของน้ำตกนะครับก็คือเป็นจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับที่ไหลผ่านท่อนะครับแล้วก็ลดลงมาหาหน้าผาหินสูงสามเมตรนะครับกระทบใส่หินแล้วเป็นแผ่เป็นแผ่นน้ำนะครับสวยงามเลยนะครับแล้วก็เหมาะแก่ ทุกท่านที่ อยากเล่นน้ำแต่คำนึงถึงความปลอดภัยแต่ตรงนี้ปลอดภัยแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นแค่ผืนน้ำเล็กๆแล้วก็ตรงที่น้ำให้ให้เล่นน้ำได้แล้วก็ตรงนู้นก็ลึกแค่ประมาณ หัวเข่านะครับหรือประมาณห้าสิบ ประมาณลึกสุดไม่ไม่เกินหนึ่งเมตรอ่ะไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็เป็นทางน้ำไหลไปสั้นต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของที่มาของน้ำนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นทางเข้าของอ่าวัด ถ้ำพระนะครับแต่ว่าเป็นถ้ำพระอยู่ในหมู่บ้านหนองนาแซงนะครับไม่ใช่ถ้ำพระที่มีกำลังโด่งดังนะครับ นี่คือ ต้นน้ำนะครับก็คือเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับที่อยู่ข้างกับวัดนะครับแต่ก็จะเป็นคลองน้ำแบบนี้นะครับเมื่อน้ำมันเยอะขึ้นนะครับมันก็จะล้นตรงตรงคลองตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นทางน้ำไหล ไปที่ท่อนะครับแล้วก็ระบายออกไปหาน้ำตกที่เราเห็นนะครับอันนี้คือที่มานะครับ ส่วนในเรื่องของ ความสะอาดของน้ำเนี่ยนะครับก็มันเป็นคลองน้ำธรรมชาติอ่ะ มันก็ต้องเป็นธรรมดาจะมีสีขุ่นบ้างใสบ้างเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับ นี่ นี่ก็เป็นทางเข้าวัดนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะติดกับทางหลวงหมายเลขสองสี่สี่ที่เป็นทางหลวง อ่าที่ไปสะพานทางมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซที่กำลังจะเปิด ปลายปีหกแปดนี้นะครับแต่ก่อนตลอดแนวนี้จะเป็นป่าทั้งหมดนะครับที่ยังไม่มีถนนนี่จะเป็นป่าทั้งหมดแล้วก็จะมีอ่าเขตรั้วของวัดนะครับแล้วก็ทะลุกันมานะครับอันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการ คืน คืนแผ่นดินให้กับหลวงนะครับหรือว่าเป็นการเวียนคืนนั่นเองถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในละแวกนี้ก็มี เงินเป็น เป็นพื้นที่หลายไร่เนี่ยก็ถือว่าได้เงินเยอะเลยนะครับ การลงนะครับก็จะเป็นพื้นลาดเอียงนะครับก็พยายาม ใช้ความระมัดระวังในการลงนะครับนี่ครับเขตน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ นี่ครับ
เออน้ำแรงมาก ไอ้ลุงไหลแล้วน่ะ
โอ้โหยังสวยอ่ะภาพเนี้ย
เห็นน้ำเลย
<laughs> ก็ยังออกมาหน่อย
โอเค
เออ
โอเคกำลังสวย อ๋อน้ำตกกระทบเราไม่ได้ไม่สวยอ่ะ น้ำแบบแรง
โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Pk พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้นะครับผมพาทุกท่านมาดูน้ำตกแห่งใหม่หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่อ่ากำลัง มีคนนิยมมาเที่ยวนะครับ นั่นก็คือน้ำตกขนาดเล็กนะครับ ที่เป็นน้ำตกถ้ำพระที่อยู่ด้านหลังผมที่ผมพาทุกท่านมาดูนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหานะครับ น้ำทานน้ำหรือว่าน้ำตกที่แบบขนาดเล็ก แล้วก็ให้ลูกหลานมาเล่นโดยแบบไม่ต้องอ่าห่วงในเรื่องของความ ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ น้ำลึกแค่ ประมาณ ไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ หรือถ้าเกิดว่าจะให้เด็กเล่นจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดให้เด็กเล่นนะครับ ความลึกอยู่ประมาณห้าสิบเซนเท่านั้นเองนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาในทางหลวงหมายเลขสองสี่สี่เนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ เบื้องหลังแห่งความสวยงาม
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรันทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.